สวัสดีครับเรา Print 3DD ผู้จัดจำหน่าย 3D Printer และ 3D Scanner นะครับ วันนี้เรามี product ชิ้นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นเครื่องแกะสลักและก็ laser cut ในตัวเดียวกัน Cubiio 2 ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องขอบอกก่อนว่าเจ้าตัว Cubiio 2 เนี่ยเป็นเลเซอร์แบบระบบไดโอดนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าตามท้องตลาดในปัจจุบันเนี่ยตัว laser cut เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ระบบแยกกันชัดเจนก็คือเป็นระบบแบบไดโอดกับระบบแบบที่ใช้ CO2 นะครับ เจ้าตัว CO2 เนี่ยจะเป็นระบบที่เราสามารถเห็นได้ทั่วไป ก็คือเจ้าตัว CO2 เนี่ยจะใช้ระบบแบบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการยิงนะครับ ซึ่งความยาวคลื่นเนี่ยค่อนข้างสูง ฉะนั้นเราจะไม่สามารถมองเห็นเลเซอร์ได้เลย บางคนอาจจะเห็นแบบแวบๆขึ้นมา นั่นแหละครับ เป็นตัวที่เขากำลังยิงเลเซอร์กันอยู่ เจ้าเครื่องที่ใช้ระบบ CO2 เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ อย่างเช่นแบบเท่าโต๊ะนี้เลยก็มีใหญ่ตามความยาวของหลอด CO2 นะครับ แล้วก็จะมีระบบหล่อเย็น เนื่องจากว่าเจ้าระบบ CO2 เนี่ยจะให้ความร้อนที่ค่อนข้างสูง ฉะนั้นมันต้องมีระบบหล่อเย็นเพื่อทำให้มันไม่ overheat เกินไปนะฮะ ในส่วนของไดโอดนะครับเป็นนวัตกรรมที่มาใหม่เลยนะฮะ ก็คือจะแตกต่างจาก CO2 ตรงที่มันจะใช้ระบบเลเซอร์ให้นึกภาพถึง LED นะครับ มันจะยิงแสงเลเซอร์ออกมาเป็นสีน้ำเงินอมม่วง แล้วก็คลื่นความถี่เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยจะอยู่ที่ 405 นาโนเมตร ถึง 1080 นาโนเมตรนะครับ ความยาวคลื่นขนาดนี้เนี่ยมันสามารถที่จะแกะสลักตัวโลหะได้สบายๆ โดยที่ไม่ต้องทาครีมหรือว่าทาน้ำยาอะไรก่อนนะครับ แล้วก็เนื่องจากมันมีขนาดที่เล็กกว่าตัวหลอด CO2 เนี่ยมันสามารถที่จะใส่ไปในพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นใช้ในทางการแพทย์ อย่างเสริมความงามก็คือการยิงเลเซอร์เพื่อกำจัดขนนะฮะนั่นก็คือใช้ตัวไดโอดเหมือนกัน เจ้าตัว Cubiio 2 ตัวนี้นะครับ ลักษณะภายนอกของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ 50 เซนติเมตรคูณ 40 เซนติเมตรแล้วก็สูง 6 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ โดยน้ำหนักโดยรวมของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 6 กิโลกรัมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นน้ำหนักเท่านี้กับขนาดเท่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้แบบหลากหลาย แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ ไม่ยาก เหมาะกับพวกตามเวิร์กช็อปต่างๆ ตามแลบต่างๆ แล้วก็พวกออฟฟิศนะครับ โดยเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยเขาให้ Air Filter มาด้วยถึง 3 ช่องกันเลยทำให้การทำงานเนี่ยเราแค่ต่อท่อออกไปนะครับ ตอนทำงานเนี่ยก็จะไม่ได้กลิ่นรบกวนใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้จะมีฝาที่เป็นตัวอะคริลิกนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็หนาด้วย แล้วก็สีของมันเนี่ยก็จะออกเป็นสีส้มนะครับ ซึ่งสีส้มตัวนี้จะช่วยกันแสงเลเซอร์ออกมาทำให้ตอนที่เรามองตัวชิ้นงานกำลังทำงานอยู่เนี่ยเลเซอร์ไม่กระทบตาเรานะครับ และที่สำคัญนะครับ พื้นที่การทำงานของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 30 คูณ 22 เซนติเมตรเลยนะครับ หรือเท่ากับ 1 กระดาษ A4 เลย และอีกจุดเด่นหนึ่งของตัวเครื่อง Cubiio2 ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวเลเซอร์ของมันเนี่ยมีระบบ Autofocus ด้วยนะครับ ต่อให้วัสดุจะมีความสูงความหนาไม่เท่ากันมากน้อยแค่ไหนเนี่ย อย่างเช่น วัสดุ 1 แผ่นมีความหนา 1 มิล 2 มิลอยู่ในชิ้นเดียวกันเนี่ย เจ้าตัวระบบ Autofocus ก็สามารถที่จะ Autofocus ทำให้มันคำนวณว่าจุดนี้ความหนาเท่านี้มันจะยิงเลเซอร์ที่เท่าไหร่ ความหนาเท่านี้ต่างกันเนี่ยจะยิงเลเซอร์ที่เท่าไหร่มันสามารถปรับของมันเองได้อัตโนมัติเลย แล้วก็ตัวหัวเนี่ยมันจะมีระบบอีกระบบหนึ่งก็คือระบบการ overheat ก็คือมันจะหยุดทำงานเมื่อตัวเลเซอร์ยิงด้วยความร้อนสูงจนตัวเครื่องเนี่ยจะเริ่ม overheat แล้วทำให้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะ ก็คือไอตัวเลเซอร์เนี่ยก็คือจะเลื่อนเป็นแกนได้นะครับ เป็นแกน x y นะครับ ก็คือตอนเปิดเครื่องเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะล็อกไว้ไม่ให้ขยับได้ อันนี้คือผมปิดเครื่องไว้อยู่นะครับส่วนอันนี้ก็คือตัวที่ใส่ไส้กรองนะครับ นี่ประมาณได้เลย อันนี้ก็คือได้ทดลองใช้ไปบ้างแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าควันกรองผ่านฟิลเตอร์ไปแล้วนะครับ ก็คือจะมี 3 ตัวเลย 1 2 3 นะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ ตรงเลเซอร์นะครับ จะค่อนข้างที่จะเล็ก ก็คือเสียก็คือสามารถที่จะหาอะไรมาเปลี่ยนได้ไม่ยากเลยนะครับ ตัวท่อต่อเนี่ยขยายออกมาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยาวเลยนะครับ ต่อไปข้างนอกอาคารได้เลยนะครับ กลิ่นควันจะได้ไม่รบกวน โอเค เดี๋ยวผมลองมาเปิดเครื่องกันเลยดีกว่า เสียบปลั๊กไฟแล้วไป เครื่องก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับสังเกตที่ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟบ่งบอกสถานะนะครับ ว่าเครื่องได้ทำการเปิดแล้ว คราวนี้เรามาดูตัว Application นะครับ ตัว Application นี่ก็จะชื่อว่า Cubiio2 ตรงตัวแบบนี้เลยนะครับ อยู่หน้าที่จะเป็นการเลือกโปรเจกต์ในการทำงานนะครับ อันนี้ก็คือเราได้ลองไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็เลือกกด New ได้เลยครับ อันนี้เป็นหน้า interface ในการทำงาน เราสามารถที่จะกำหนดทำ object หรือนู่นนี่นั่นหน้านี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับ ให้เรากดเลือกไปที่ตัวกล้องก่อนนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการถ่ายพื้นที่ในการทำงานของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็คือจะส่องอย่างนี้เลย ก็คือการสร้างกรอบในการทำงานนะครับ กด Take Photo ได้เลยครับ เริ่มการใช้งานตัวแอปพลิเคชันได้แล้วอย่างเช่นเราจะสร้างตัวหนังสือนะครับ เราก็สามารถสร้างมันได้เลยในนี้นะครับ จะเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีฟอนต์อยู่หลาย ๆ ตัวอยู่เหมือนกันนะครับ สมมติผมเป็น 20 มิลเนาะ โอเค หรือว่าจะเป็นการสร้างรูปนะครับ ก็คือใช้รูป ในการทำงานต่อไปได้นะครับ ก็คือเลือกรูปในอัลบั้มได้นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับ แบบ ความชัด ความลึก ความมืดอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อเราได้ Object ที่ต้องการแล้วให้เราทำการกด next นะครับ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะทำการลิงก์กับตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็นตัวเครื่องที่ผมได้ทำการลิงก์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วก็กดเริ่มได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เอาไว้ตั้งค่าการเลเซอร์นะครับ ก็สามารถที่จะปรับ power ปรับ speed ได้ตามต้องการ หรือเราเลือกไปที่ material นะครับ มันก็จะมีตัวที่เขาเซตตั้งค่ามาให้แล้วว่าวัสดุใดเหมาะกับการตั้งค่าแบบไหนนะครับ อย่างเช่นเราเลือกที่ wood นะครับ มันก็จะปรับให้เป็น power 40 speed 25 นะครับ ถ้าเราเลือกเป็น hello plywood นะครับ แบบ cut เนี่ย มันก็จะปรับเป็นที่ power 100 แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ 5 นะครับ แล้วก็การ repeat อยู่ที่ 4 นะครับทำให้มันสามารถตัดชิ้นงานออกมาได้ ตามที่เราต้องการได้นะครับ จากนั้นเราก็กด play ได้เลยครับ